นี่เด้นี่ห้อยนี่
ค่ะ
อันเป็นจังใดมาจังใดมาแต่ตั้งผลก็คือได้ยินข่าวว่ายอดวิวกระดอกกระเดียแต่ปู่สวงหั่นน่ะ
สวัสดี อืม
ที่ว่าเพิ่นเขียนให้ใส่ว่าวใส่หยังนั่นน่ะคือว่าแตกคักแตกแน่แท้
โอ้งวดที่แล้วไปหาเพิ่นเพิ่นเลยเขียนใส่หมวกให้
อืม ใส่หมวกนี่บ่น้ำเจ้านี่บ่
จ้าเขียนใส่หมวกตัวนี้เพิ่นเขียนให้795
เฮ้ยเบิ่งหลักฐานกันน่ะเพิ่น
เพิ่นเขียนใส่หมวกให้มัน ตัวเลขสิบ่เห็นเนาะค่ะเนาะแล้วเพิ่นก็เขียนใส่มือเขียนใส่หมวกก็795 เขียนใส่มือก็915
โอ้ 795 เออ เออ
เขียนใส่ใบโพธิ์เอ้ยใบโพธิ์เนาะพี่เนาะใบโพธิ์ก็295เพิ่นเขียนให้ตัวเดียวกันหมดเขียนให้สามอย่าง
อืม
ของงวดที่แล้ว
อืม
เพิ่นเขียนให้ก็มี95เนาะค่ะมี95
ค่ะ
แต่งวดนี้เพิ่นบ่อยู่เนาะค่ะ
เพิ่นไปไส
เพิ่นไปอุ้ม ไปชลบุรี
อืม
เขาเรียกว่าอพยพ
ค่ะอพยพไป
อพยพ
อพยพแล้วบ่
ชลบุรีค่ะค่ะ
อืม
อพยพหนีลูกปืน
แม่ร่างหัดเนาะเพิ่นเป็นแม่ร่างชื่อหลวงปู่สวง
โอ้
ชื่อหลวงปู่สวงใดเนาะค่ะเพิ่นเฝ้าอยู่กระท่อมกระท่อมปลายทาง
เพิ่นอยู่อำเภอใดก่อ
ปลายนากระท่อมปลายนา
อำเภอใดอำเภอใด
บัวเชษ
เอ๊อยู่บัวเชษ
ชายแดนเลยเนาะ
เพิ่นอยู่บัวเชษกระท่อมปลายนาอยู่ศรีสะเกษเนาะค่ะศรีสะเกษ
ติดชายแดน ค่ะ
แล้วกระท่อมตัวนั้นเป็นกระท่อมอะไรนะกระท่อม
กระท่อมปลายนา
ที่หลวงปู่สวงเคยไปดำนาอยู่ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
หลวงปู่สวงเพิ่นไปดำนาไปอยู่หันไปนอนหันกินหันเนาะค่ะ
ใช่ จะไปทำนาที่นั่นเลย
แม่ร่างหัดน่ะเป็นผู้ติดตามแต่ว่าเพิ่นซื้อหลวงปู่สวงได้เนาะค่ะ มื้อนั้นไปขอตัวเลขเพิ่นเพิ่นก็ให้95เต็มๆเนาะค่ะเนาะเลข95แต่ว่าบ่ได้ซื้อเนาะค่ะ
บ่
บ่ได้ซื้อเพิ่นให้มาก็บ่ได้ซื้อเพราะว่า บ่มีเงินเนาะค่ะบ่มีเงินซื้อบ่มีทุน
ให้95ตัวเดียว
ค่ะให้ 95งวด นี้เนาะค่ะงวดนี้ไปเพิ่นบ่อยู่แต่ว่าเพิ่นเขียนตัวเลขใส่เว้าเนาะพี่เขียนตัวเลขใส่เว้าเพิ่นเขียนใส่ไว้ให้ ตัวเลขของเพิ่นน่ะ มีสามหางตัว คู่หนึ่งแล้วก็มีสองตัวคู่หนึ่งเนาะค่ะ
หึ
อืม
สามตัวของเพิ่น886
886
ค่ะ
อืม
886แล้วก็เลขสองตัวของเพิ่น90เพิ่นเขียนให้90กับ886เพิ่นเขียนให้แค่นี้ค่ะก่อนเพิ่นเสียไปชลบุรี
อืม ก่อนเพิ่นสิอพยพ
ค่ะก่อนเพิ่นจะอพยพแต่ว่าเพิ่นสิกลับมาอยู่ค่ะกลับมาช่วงปีใหม่
อ๋อ
ค่ะเพิ่นสิกลับมาช่วงปีใหม่ ตัวนี้เป็นเลข หลวงปู่สวงซื้อล่างแม่ฮัดเนาะค่ะเนาะ
ซื้อล่าง
ค่ะซื้อล่างแม่ฮัด
ค่ะ
หลวงปู่สวง สื่อร่างแม่หัด
886 886กับ90ค่ะ90เลขสองหางค่ะ
886
ค่ะงวดวันที่ 2 มกราคม
90
69ด้วยค่ะ
จะเขียนในว่าวจุฬาบอก
เขียนในเบ้า เพิ่นเขียนไว้ให้เนาะค่ะเพิ่นเขียนไว้ให้ไปหาเพิ่นบ่ทัน แล้วพอดีไปเห็นเนาะค่ะ
เพิ่นเป็นร่างทรงบ่ค่ะ
ค่ะเพิ่นเป็นร่างทรงค่ะ เป็นร่างทรง
เขาตลอดเลยบ่จ้า
เขียนไว้ให้
แต่ยกขันหาให้
แม่นค่ะคันยกขันหาให้แล้วก็ขันมีขันหาขันเฮ็ดถูกนะคะเฮ็ดเขาเรียกอะไรนะทำ
พิธี
ทำพิธี
แต่งเข้าไปให้กึบแกก็จะรับ
แต่งถูกเพิ่นสิให้ถูกตลอดเนาะค่ะเนาะส่วนหลายเพิ่นจะให้ถูกเนาะ
จ้ะ
แต่ว่างวดนี้เพิ่นให้886กับ90ค่ะ886 90
886กับ90 ค่ะ ห่วยมันก็เป็นตามาอยู่ดิเหรอเนาะ886กับ90
เพิ่นให้แค่นี้นะคะเพิ่นให้แค่นี้
เพิ่นไข่เขามาจากงวดแล้วจ้ะ
คือว่าบ่ค่อยมีเวลาไปนะคะเนาะคันไปย่ำใดก็สิถูกตลอด ส่วนมากจะอยู่ติดชายแดนเนาะบ่กล้าไป แล้วก็เพิ่นมีอันเหตุการณ์บ้านเมืองแบบนี้เฮาก็บ่กล้าไป
เฮาก็ย่านเนาะ
ค่ะโดนๆเฮาก็ค่อยสิไปเทื่อนึงนะคะเนาะแต่ว่าตัวเลขเพิ่นน่ะให้ย่ำใดถูกย่ำนั้นเนาะค่ะ
ค่ะให้ย่ำใดถูกย่ำนั่นบ่
ค่ะ
จักงวดแล้วค่ะ
นับบ่ถึง
ตั้งแต่เฮาไปตามนี่จักงวดแล้ว
งวดที่สอง
งวดที่สอง
โอ้แต่เฮาไปตามนี่คืองวดที่สอง
แต่ว่าส่วนหลายนี่เป็นเหตุการณ์บ้านเมืองเฮาโดนๆสิไปเทื่อแต่ว่าไปย่ำใดถูกย่ำนั้นค่ะไปย่ำใดสิถูกย่ำนั้น
อันนี้เขาตองวดเนาะค่ะเนาะงวดที่แล้วเขาเนาะค่ะ
งวดที่แล้วเขาเก่าหาก็งวดนี้เขาก็เลยไปต่องวดเนาะค่ะไปต่องวดเพิ่นเขียนใส่เว้าให้ตัวนี้ค่ะ886กับ90
886กับ90
ค่ะ
เพิ่นให้คั่วบ่คือเพิ่นมั่นใจเต็มที่เลย88กับ86นี่เพิ่นให้เฮาคั่วออกบ่
เฮาก็ต้องตัดเอาเองค่ะ
เพิ่นของเพิ่นนี่เคยปิ้นหัวบ่เคยอยู่แม่นบ่ค่ะเฮาบ่ปิ้นหัวให้เพิ่นบ่ถ้าเทียเพิ่นปิ้น
เป็น89สิครับ
แม่นค่ะ
เป็นกันไว้สิบ่
ค่ะ
กั้นบ่นะ
กันไว้ไหม
9กับ
ส่วนหลายมันก็สิเป๊ะๆเลยแล้วแหละเนาะ
แม่นอยู่
แต่ว่าอันนี้เฮากันเองดอกจริงๆอะเพิ่นให้มา886กับ90เท่านั้น
เฮากันไว้
กันไว้ห้าม
ขีดเส้นใต้เอาเนาะ
หางค่ะเนาะกันไว้
เฮากันไว้ซื่อ
อันนี้ก็ 60
60
ค่ะ
ถามนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ๆมันมีตัวกันไว้เนาะพี่น้องเนาะ
ขีดเส้นใต้เอาไว้บอกว่ารัก
นั่นคันบอกว่ารักแล้วสิออกหลายตูแต่เนาะบอกแต่รักนี่เนาะโอ้ย88กับยังดังมาแต่โดนแล้วสิมางวด
ยก
โตนี่บ่ครับ
ค่ะ
โตนี่แหละของปูสวงนะครับ
เอามาทางทิศตะวันออก
ปูเสียงมั้งค่ะ
ยายหัดนะครับ
แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อหลวงปู่สวง โอ้แต่กี้ก็ว่าแม่นเล่าละเนาะหยิบลอตเตอรี่ให้คนถือคักถือแน่
งวดที่ดังที่สุดเพิ่นเขียนใส่หน้าผากนี่
บ่
เพิ่นเขียนใส่หน้าผากเก้เพชรเลย
นี่
เขียนเลขใส่หน้าผากเก้เพชรให้เนาะ
มื้อนั้นเพิ่นก็เขียนใส่หักมึกแดงบ่ติด
เออ
เพิ่นเขียน
เขียนใส่หน้าผาก
เป็นยายคนแก่แหละครับผม
เขียนใส่หน้าผาก
เพิ่นเป็นร่างทรงของปู่เหรอครับ
ใช่เป็นร่างทรงปู่ หลวงปู่เพิ่นซื้อหลวงปู่ได้ซื้อหลวงปู่สวงได้
ครับ
ปู่สวง แต่ว่ายายหัดเป็นคนซื้อ
ค่ะ
ยายหัดเป็นเจ้าของที่ดินและกระท่อมตรงนั้นเนาะ
บางทีเพิ่นไปนั่งเอาเลขยุ่ง
ทำนาทำอะไร
เต็มโตเพิ่นนั่นบ่
ได้หัดนี่คือเจ้าของหน้าบ่ง่ายๆ
เจ้าของหน้าเพิ่นเป็น
ปู่สวงก็สิไปดำหน้าอยู่หั่น
เป็น
สมัยจังปู่สวงยังบ่ทัน
เพิ่นเคยติดตาม
ค่ะเคยติดตามปู่สวง
อันนี้ยายหัด
ง่ายๆคือแม่ออกคำ
ยายหัด
เพิ่นเป็นแม่ออกคำ
แม่ออก
เขียนไว้บ่ครับ
แต่จริง ๆ แล้วไปเห็นในว่าวเนาะ
ค่ะ
เออแต่ถ้าแกจะลงเอาจริงๆก็ต้องเราก็ลงเอาแบบนั้นเนี่ยแกจะลงให้แต่งวดนี้แกอพยพลูกหลานมารับไปก่อนไปที่ชลบุรี
ให้ย่ำใดออก
แกพอผมไปเจอแต่ตัวเลขนี้ก็เลยเอาตัวเลขนี้มาฝาก
ย่ำนั้นนะคะ สำหรับ ยายหัด
คนที่ว่าเขียนใส่เว้าให้นั่นคือผัวเพิ่น ว่ายายหัดเขียนไว้ เขียนใส่เว้าไว้แล้วก็ไปชลบุรี
ค่ะ
เอาลงก่อนก็ได้ครับ
นี่กระท่อมแกนี่เป็นอย่างนี้
โอ้ คือพี่ไปบ่อยไหมครับผม
ใช่อันนี้เหมือนไหม
บ่อย
แล้วได้โชคได้ลาบบ่อยไหมครับ
ก็ได้
ถ้าไปนี่คือได้เลยอย่างนี้เหรอครับ
ไปคือได้
นี่คือ
ส่วนมากจะ
แล้วคือ
คนทางไกลก็ไปคือกัน
ครับ
คนทางไกล
ลูกหลานแกเนี่ย
แต่ก่อน
เป็นคนปั้นด้วย
นะคะ ฝั่งเขมรที่เพิ่นท่านได้ทะเลาะกันฝั่งเขมรก็ข้ามมาก็ไปหาแม่หัด
เหมือนมากแล้ว
ครับ
คนที่เหมือนที่
แสดงว่าติดชายแดนเลยแม่นบ่ครับ
ติดชายแดน
แล้วดังอยู่ตรงนั้นแมันบ่แถวนั้นเลยชายแดน
อำเภอบัวเชษฐ์นะครับ
ค่ะอำเภอบัวเชษฐ์ติดชายแดนเนาะ
ครับ
ตอนนี้คือเพิ่นอพยพเนาะตรงนั้นเขาอพยพ
แต่ โชคลาภจะให้เห็น
ก็คือ
ติดชายแดนเขมร
นอกจากโชคลาภก็มีดูดวงอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอครับ
แม่นค่ะเพิ่นเบิ่งได้
ครับ
นี่เด้วยค่ะแม่
แกยังไม่ได้บอกแต่แฟนแกบอกว่า
ยายหัด
แกเขียนไว้ให้ตรงนี้
สามารถสื่อกับปู่สวงได้
แกเขียนไว้ในว่าวจุฬา
โอ้
รูปว่าวผมมีอยู่
แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ
ไหมเนี่ยของ
ก็เป็นแนวทางนะ FC นะ เป็นแนวทางที่พี่เพชรนะครับผมมาเล่าให้ฟังนะฮะว่ายายหัดนี่คือเป็นร่างทรงของปู่สวงนะครับให้มานะฮะคือว่าเข้าเป็นประจำเลยนะครับ อันนี้ทางช่องก็ยังไม่เคยไปสักทีเนาะถ้ามีโอกาสก็จะได้ไปนะครับผมแถวเขตชายแดนนู่นแหละครับผมยายชายแดนนะฮะเอายังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะ FC เนาะครับก่อนก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับเอายังไงคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
นี่กระท่อมของ